ลองอีกรอบนะครับ เปิดปิดเสียงสวิตช์กุญแจนะครับ หรือสวิตช์จุดระเบิดนะครับ เบื้องต้นนะครับให้เราปิดรีโมทก่อนนะครับ หรือ smart key นะครับ ไฟจะเป็นสีแดงนะครับ ก็ test ก่อนนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ดูอีกรอบนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ทีนี้เราจะทำให้มันมีเสียงนะครับ หรือ ในกรณีที่ลูกค้าไปหลงกดสวิตช์ตรงนี้นะครับ ตรงรีโมทนะครับ ให้เรากด ปุ่ม ค้นหารถนะครับ ที่เป็นรูปกุญแจนะครับ กดลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็กดปุ่ม เสียงรถนะครับ เอาเริ่มเอาใหม่นะครับ กดลงไปเบาๆนะครับ ไฟตรงนี้จะกระพริบครับกระพริบ5ครั้งเนี่ยแสดงว่าเราเปิดเสียงนะครับ โอเคไหมครับ เดี๋ยว ดูนะครับ ทีนี้เราจะปิดเสียง ให้เวลาเรากด สวิตช์จุดระเบิดเนี่ยไม่มีเสียงนะครับ เราก็กดตรง ค้นหารถนะครับ ก็กุญแจนะครับ กดลงไปเบาๆนะครับ แล้วก็กดตัวลำโพงครับ ไฟตรงนี้จะติดค้างนะครับ แสดงว่าเป็นโหมดปิดเสียงนะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ ในกรณีที่เราจะเปิดเสียงนะครับ เราต้องกดตรง smart key นะให้เป็นปิดก่อนนะครับ ไฟจะเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็ทีนี้เราจะเปิดเสียงนะครับ ก็ทำคล้ายๆหลักการเมื่อกี้เลยครับ ไฟตรงนี้จะกระพริบ5ครั้งนะครับ ทีนี้เราก็มา test นะครับว่ามันมีเสียงไหม ประมาณนี้นะครับ